งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขอกล่าวประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ผู้เกษียณอายุราชการปีนี้ คือนายคำพันธ์มณีพงศ์ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ยี่สิบแปด บ้านจานเขื่องนามั่งค่ะสำหรับประวัติส่วนตัวของคุณครูคำพันธ์มณีพงศ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ณ บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ แปด บ้านจานเขื่อง
ทุกคำบ่นว่า
บิดาคุณครูคำพันธ์คือคุณพ่อมั่นมณีพงศ์
คือความปรารถนาด
มารดาของคุณครูคำพันธ์คือคุณแม่อ่อนมณีพงศ์
ี ใช้ความเมตตาปราณี
และคุณครูคำพันธ์มณีพงศ์
คอยชี้หนทางเดินให้
ท่านเป็นบุตรลำดับที่ สิบ มีพี่น้องร่วมกัน
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
สิบคน
กลั่นเป็นรักและห่วงใย
ทางด้านของครูสมรสค่ะ คุณครูคำพันธ์มณีพงศ์ท่านได้สมรสกับคุณครูสาครมณีพงศ์
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้
ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ
วิชา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบแปดบ้านจานเขื่องนามั่ง
ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของคร
มีบุตรสองคนหนึ่ง
ู
นางสาวโสริยามณีพงศ์
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ตำแหน่งเจ้าหน้าที่เวชสถิติ
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
โรงพยาบาลกุดชุมอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
สองเด็กชายคทาธรมณีพงศ์เสียชีวิตแล้ว
ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
และสำหรับประวัติการศึกษาของคุณครูคำพันธ์มณีพงศ์
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ท่านศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงเจ็ด
ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
จบการศึกษาจากโรงเรียนบ้านจานเขื่อง การศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงห้้า
แต่อยู่ในวันที่รู ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ท่านจบจากโรงเรียนเขื่องในพิทยาคารรุ่นที่ ห้า ค่ะ
เรือจ้างลำแกร่ง
และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปกสสูง
ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ท่านจบวิชาเอกพละศึกษา จากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดศรีสะเกษ
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
รุ่นที่ สาม
ทุกคนคือศิษย์
และท่านจบในระดับชั้นปริญญาตรี
ตลอดชีวิตของครู
จบการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
คบพละศึกษา ด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี ทางด้านประวัติการทำงานของคุณครูคำพันธ์มณีพงศ์ค่ะ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
คุณครูคำพันธ์มณีพงศ์ท่านเริ่มรับราชการเมื่อวันที่
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
สิบแปดพฤษภาคม
เพื่อเป็นแรงใจ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ให้
ในตำแหน่งครูสองระดับสอง ที่โรงเรียนชุมชนกลางแก้งส้มป่อย ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ที่โรงเรียนบ้านท่าค้อ กลุ่มเขื่องในท่าไห อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ความภูมิใจ
และในวันที่หนึ่งธันวาคม
ไม่ได้อยู่ใน
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
พานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้
ท่านย้ายตัดโอนตำแหน่งมาบรรจุที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยายี่สิบแปด
ว่าศิษย์นั้นไปได
บ้าน้จานเขื่องนามั่ง
ดี
ในตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่ม
และสามสิบกันยายน ปี สองีพันห้าร้อยห้าสิบสอง
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ท่านได้รับตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ จนถึงปัจจุบันค่ะ ทางด้านผลงานรางวัลและความภาคภูมิใจของคุณครูคำพันธ์มณีพงศ์
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู
ท่านได้รับรางวัลครูผู้สอนกีฬายอดเยี่ยมของอำเภอเขื่องใน
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได
รางวัลครูผู้ส้อนกลุ่มวิชาพละศึกษาสุขศึกษาดีเด่นในระดับจังหวัด
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
รางวัลครูผู้สอนลูกเสือดีเด่นระดับอำเภอและระดับจังหวัด
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจ
รางวัลครูดีมีคุณธรรมและอบายมุข
ให้ครู รู้ถูกรู้ผิด
รางวัลครูดีในดวงใจระดับอำเภอเขื่องใน
มีชีวิตที่ก้าวไกล
รางวัลครูผู้สอนและควบคุมดนตรีพื้นบ้านประเภทพิณในระดับจังหวัดและระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุกคำบ่นว่า
สำหรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่คุณครูคำพันธ์มณีพงศ์ได้รับ
คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
หนึ่ง จตุรัฐาภรณ์มงกุฎไทยตริยาภรณ์มงกุฎไทย
คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ตริยาภรณ์ช้างเผือก
กลั่นเป็นรัก
ทวีตริตราภรณ์มงกุฎไทย
และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
ทวีตริตาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา
เป็นคนผู้ให้วิชา
และปัจจุบันค่ะ ท่านดำรงตำแหน่ง
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
รับราชการด้วยอายุราชการครบยี่สิบห้าปีพอด
จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้
ี
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา